ของทะเลสด อาหารอร่อย น้ำจิ้มเด็ดนะครับผมครัวทับทิมซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชิมกันนะครับ ว่าจะอร่อยตามที่เขาพูดกันหรือเปล่า ไปกันเลยครับ เนี่ยคุณแม่ขายอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
รายได้ต่อปีคุณแม่ได้เท่าไหร่
10 ล้านขึ้นนะคะ
โอ้ย10 ล้านขึ้น ลูกสาวคุณแม่มีแฟนยัง
<laughs>
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ceo Monthly นะครับผม กับผมปปขาเดียวนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ที่ครัวทับทิมซีฟู้ดนะครับผม เขาขึ้นชื่ออาหารทะเลสดนะครับผม อร่อย น้ำจิ้มเด็ดนะครับผม และตอนนี้คุณทับทิมก็รอเราแล้วนะครับผม ไปเจอเขาเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย สวัสดีคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะทับทิมบุญทรัพย์จากครัวทับทิมซีฟู้ดโคตรอร่อยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ แล้วตั้งอยู่ที่ไหนครับ
เข้าปีที่ 7 แล้วค่ะ อยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ
ร้านคุณแม่มีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้ทุกคนต้องแวะมากินเพราะผมขับรถมา2เส้นทางเนี่ยครับร้านอาหารเต็มเลย
ค่ะเราเน้นของสดค่ะ เป็นส่งตรงจากซัพพลายเออร์
อ่า
เป็นของสดทุกวัน แล้วก็จะมาสต็อกไว้เป็นบ่อออกค่ะแล้วก็สามารถลูกค้าสามารถชี้ได้เลยว่าจะเอาตัวไหนตัวไหนชิ้นไหนอะไรนะคะ
อ่า แล้วเขาก็จะทำให้เรากิน
ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Decakila โฮมแอพพลายแอนซ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมากกว่า 300 ชนิด
เอาละครับ ตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่มารีวิวว่าอันไหนน่ากินบ้างครับ
แนะนำปลากระพงทอดน้ำปลาเลยค่ะ อันนี้
อืม
น้ำปลาของเรานี่จะสูตรทางร้านโดยตรงค่ะ ลองชิมได้เลยค่ะ
งั้นขอ ได้ครับ
เชิญค่ะ แต่ปกติจะเอาน้ำปลาใส่มาในกลางตัวปลาเลย
อ๋อราดเลย
กินกับ
อืม
มะม่วงด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยอร่อยมากเลยคุณแม่ แล้วนี่ล่ะครับ
อันนี้ signature เหมือนกันก็คือจะออกรายการครัวคุณต๋อยอะค่ะ
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
เมื่อ พุงปลากระพงผัดพริกขี้หนูค่ะ
ขออีกนิดนึงแม่
ค่ะ ค่ะ
อืม อร่อยมากคุณแม่กินแล้วแบบกรุบกรุบอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับการกินกับเรา
ค่ะ <laughs>
สุดยอดมากที่ออกครัวคุณต๋อยอร่อยจริงๆครับผม
อันนี้คือกุ้งซอสมะขามของเราค่ะก็ signature อยู่ค่ะค่ะ
เนี่ย ผมเห็นว่ามันฟูอ่ะคุณแม่เขาทำยังไงครับ
ค่ะ คือเขาเอาไปทอดก่อนค่ะ
มันใหญ่มากเลยคุณแม่
คือ เขาจะมีกรรมวิธีที่ว่าขดตัวกุ้งเข้าไปให้ค่ะค่ะ
ผมขอชิมหน่อยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
น่ากินมาก ใช่ น่ากินมากใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมทีมงาน ข้าวสวยต้องเข้าแล้วนะอร่อยมากคุณแม่กินไหมครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณแม่ตักเลย
ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่ก็ช้อนเรากินแล้วไงเราไม่อยากตักเนี่ยคุณแม่ขายอย่างเงี้ย
ค่ะอร่อยค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายได้ต่อปีคุณแม่ได้เท่าไหร่
10 ล้านขึ้นนะคะ
โอ้ย10 ล้านขึ้น
ค่ะ
คุณแม่เอาเงินมีเงินเยอะขนาดเนี้ยลูกสาวคุณแม่มีแฟนยัง
<laughs> มีหลานแล้วค่ะ
<laughs> อกหักเลย
<laughs>
เปิดร้านอย่างเงี้ยยากไหมคุณแม่
เปิดก็คือต้องมีการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็คือต้องคอยดูแลหลักสำคัญนี่ก็คือต้องควบคุมดูแลให้ถึงดูด้วยตัวเองค่ะก็คือของสดทุกอย่างจะต้องดูแล
จะเป็นคน
นำเข้ามาว่า ของจะต้องสดต้องเป็นค่ะแล้วก็คือต้องดูแลทุกกระบวนการนะคะ
คือคุณแม่ดูแลด้วยตัวเองเลย
ทั้ง ก็มีลูกน้องมีอะไรคอยช่วยกันค่ะ ค่ะ
แล้วโควิดที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ถึงกับปิดร้านเลยเนี่ยครับ
ค่ะ
คุณแม่ขาดรายได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาเงินสำรองมาใช้แล้วก็ดูแลลูกน้องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือดูแลส่งข้าวบ้างส่งน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูแลเขาให้เขาอยู่ได้ค่ะ
แล้วมีคนลาออกไหมคุณแม่
ก็จะมีที่เขากลับบ้านได้เขาก็จะกลับแล้วเขาพอเปิดงานเขาก็จะมาค่ะ
ก็ยังดีนะคุณแม่ที่เขากลับมา
ค่ะ ค่ะ
พอกลับมาขายนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าเป็นไงบ้างครับแม่
ก็ตอบรับกลับมาเพราะว่าเขาเหมือนเขาได้หยุดไปมากเขาก็เลย
เหมือนปลดล็อกแล้วแล้วกลับมา
ปลดแล้วกลับมาค่ะกลับ
ก็คือกลับมาคึกคักได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะอันนี้หอยหลอดค่ะหอยหลอดผัดฉ่า
ขออนุญาตชิมครับตอนนี้เต็มจานเลย อร่อยมากปูนี่ยังสดอยู่เลยคุณแม่
ค่ะเป็นปูเป็นค่ะ
จากตอนนี้ตายนะครับโดนทอด
ใช่ใช่ค่ะ
โดนนึ่งแล้วลูกค้า ต่อวันเนี่ยคุณแม่เยอะไหมครับ
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะค่ะช่วงวันหยุดก็เยอะมากค่ะ
แล้วก็ต่อเลิกคือเขาจะมากินตรงนี้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงไหน ลูกค้าเยอะสุดคุณแม่แบบตั้งแต่เช้ายันดึกอย่างเงี้ยครับ
ก็คือรอบเย็นนะคะรอบเย็นจะมากันเยอะค่ะ
ขออนุญาตลองตักต้มยำคุณแม่ขอโทษนะครับ
ค่ะ ต้มยำรวมมิตรค่ะ
คนมากคุณแม่
ค่ะ
อร่อยมากคุณแม่น้ำจิ้มอ่ะผมว่ามันเด็ดเลย
ค่ะ ค่ะ เรื่องอาหารนี่เราก็ต้องคอยดูแลว่ารสชาติเปลี่ยนไปไหมก็เราถ้าเกิดลูกค้าฟังลูกค้าลูกค้าติมาเราก็จะวิ่งเข้าครัวว่าไปบอกว่าอันนี้รสเค็มไปนะอะไรรสเผ็ดไปนะอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าก็คือต้องคอยดูแลค่ะบางครั้งลูกค้าเขาจะชิมแล้วเขาก็จะบอกเราค่ะก็คือมีอะไรสามารถลูกค้าตอบรับแล้วก็มาบอกได้เลยว่าอันนี้เผ็ดอันนี้เค็มอันนี้เปรี้ยวอะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ถ้าของไม่สดจริงเราก็ตีคืนสามารถรับเปลี่ยนให้ค่ะก็ต้องดูมาตรฐานของของว่าต้องเป็นของสดค่ะ
ชิม โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่รับฟังจากลูกค้าแล้วก็นำกลับมาปรับปรุงเพื่อให้ร้านยังขายได้และลูกค้ายังกลับมากินเหมือนเดิม
ค่ะ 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 ก็ลูกค้ามาก็จะรีวิวให้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือตามที่ว่ามาทานค่ะปากต่อปากค่ะแล้วก็มาทานแล้วก็แนะนำกันมา
ตามปากต่อปาก แล้วเวลาเปิดปิดเนี่ยกี่โมงครับคุณแม่
ค่ะ 9:30ถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ
นอกจากคุณแม่จะขายหน้างานแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีขายทางออนไลน์ไหมครับ
ไม่ได้ขายทางออนไลน์ค่ะเพียงแต่ว่าถ้ามีแบบเหมือน
มีเพจของตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าจะมาสั่งแล้วก็ สั่ง LINE MAN แล้วก็มารับไปเองอะไรค่ะ
คุณแม่รับจัดงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งานอะไรบ้างครับ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะมาจัดวันเกิดค่ะงานเลี้ยงสังสรรค์
ได้ทุกงานเลย
งานแต่งค่ะได้ทุกงานค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะมา
ไม่
จัดวิธีบางทีก็จะมาเลี้ยงพระอะไรเงี้ยที่นี่แล้วก็จัดงานแต่งเลี้ยงพร้อมเสร็จนะคะค่ะ
มีทั้งห้องแอร์แล้วก็เปิดโล่งอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะมีแอร์เล็กมีแอร์ใหญ่แล้วก็มีซุ้มมีแล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกนั่งได้เลยค่ะ
ผมเห็นตรงนู้นนะคุณแม่ที่
ค่ะค่ะ
ลานห้องกระจกนั้นนะคือลานแล้ว
ค่ะ ลานนั้นแอร์เล็กค่ะเรียกแอร์เล็กค่ะอันนี้รองรับได้ประมาณ60ท่านอันนี้รองรับได้ประมาณ150ท่านค่ะค่ะ
อยากคุณแม่ฝากช่องทางการมาที่นี่หน่อยครับว่า
ค่ะ
มายังไงบ้าง
ร้านอาหารของเราก็อยู่เส้นบางขุนเทียนชายทะเลค่ะก็ปักหมุดได้เลยก็กดขึ้นเข้าเพจครัวทับทิมก็จะมีค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่วันนี้เอาเครื่องมาให้เพิ่มเติมปกติเราก็ใช้อยู่แล้วค่ะ
ทางนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ผมมาถ่ายในสถานที่ของร้านคุณแม่ครัวทับทิมซีฟู้ดสุดยอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับยังไงก็ขอฝากรายการ Ceo Monthly ด้วยนะครับผมจะลงทุกๆสิ้นเดือนของเดือนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมขอฝากร้านนี้ด้วยครับครัวทับทิมซีฟู้ดโคตรอร่อยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Decakila ครัวไทยก็เอาอยู่นะครับ
อร่อยนะเนี่ย
ทีมงานอยากกินด้วยนะเนี่ย
ทีมงานหมดแรงทีมงานหิวแล้วเนี่ย
Decakila, making fun life easier.